น้องไปเบิ่ง เพื่อลาไปน้องพาพี่น้องไปขับเครื่องบิน
ไปกัปตัน
ว่าสิเป็นจังไดไปยังไง
ผู้ใดผู้ใดเป็นกัปตัน อันบ้านนอกเป็นกัปตันนะครับเด้อ
เจ้าเป็นผู้ซอยบ่
ได้ผู้ซอยยังก็เสริมน้ำ
ผู้ซอยเสิร์ฟน้ำ
โอเค
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พบกับ อันบ้านนอกคือเก่านะครับพี่น้อง อันบ้านนอกสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เครื่องบินปลดประจำการพี่น้อง เป็นเครื่อง สี่ร้อยยี่สิบสาม เนาะพี่น้องเนาะปลดประจำการแล้วแต่ก่อนมันก็สิเป็น สีเทานะครับพี่น้องเพิ่นก็จะมาเฮ็ดเป็นสีใหม่เป็น สีลาย ทหารบกเนาะเขียวๆเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปรับชมเบิ่งว่า ภายใน มันเป็นจังไดนะครับรีวิวข้างในแบบ ให้ชัดเจนจนฮอดหม้องขับเครื่องบินพู้นแล้วนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่อง ไอ้ เอฟ ห้า หรือเครื่องบินรบปัจจุบันเนาะเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
แม่นเพิ่นเป็นความลับทางราชการ
แม่น
เพิ่นจะ เปิดรับชมก็สิมื้อวัน
วันเด็ก
วันเด็กเนาะ
แม่นครับวันเด็กครับ
อาทิตย์ที่สองของเดือนมกราพี่น้องมาเด้อถ้ามาก็สิพ้อผม เออ อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องอยู่แผนกโหนชิงช้าพาเด็กหน่อย ไผมีลูกมีเต้ามีหลานจังซี่ก็พามาอาจจะเจอผมก็ได้พี่น้องอยู่งานวันเด็กกองบินยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับพี่น้อง
พ่อตัว
พอตัวอยู่น่าจะผมน่าจะอยู่ส่วนแผนก ศึกษาเด็กหน่อยนะพี่น้องสังเกตง่ายง่ายๆเลย
ไปอยากชี้ชิงช้าคนละสิบบาทได้ครับ
เออ พี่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 น้อง
<laughs> บ่เล่นครับบ่เล่น
เดี๋ยวอันบ้านนอกสิมีขนมแจกมาแจก
แม่น เออมาเลยขอโทษ
เรื่องเรื่องเรื่องให้คอนเทนต์แจกขนมเล็กหน่อยวะนะ
เออเดี๋ยวสืบว่าเพิ่มมันมีแจกอยู่แล้วนะแต่ว่า
เอาแจกแจกส่วนตัวไง
จะส่วนตัวความก็ได้เนาะ
ขนมไข่เกี่ยมคนละเม็ดสองเม็ดสินะ
เออแม่นแม่นครับโอ้ยว่าแล้วท่านสวัสดีความเป็นพี่น้องอยู่ตอนนี้
เอาวันนี้ไปปล่อยพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับผมโอเลบาบ้านนาครับ
เอาเลยบ่าวปานหน้าพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป
ว่าไป แม่นครับตรงนี้
มีเรื่อง เป็นยังงูเป็นง่อยๆเงาๆอยู่พี่น้องก็ได้
อืมปัญหาชีวิตนิดหน่อยครับมันก็
เออ
มันนิดหน่อยแต่ก็หลายเติบแหละ
เออได้กับพลาดไปนะพี่น้อง
<laughs> แล้วก็ผ่านไปเนาะ
นี่ละหลักๆมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเครื่องบินไปพี่น้องไปลุย
ใครอีกครับตัวเป็นกัปตันเด้อ
เออตัวก็เป็น
มาดูซอยให้ดูซอย
เออซอยทาเสือบน้ำก็พอ
เอาบ่ โอเคไป
เวลาก็หิวน้ำไปเสือบน้ำไป
โอเคเราเป็นนักวิทย์ด้วยกัน
ไปพี่น้องไปบ่อะไร
ไปไปกันครับ
พี่น้องในเวลาที่พาพี่น้องย่างไปเบิ่งพุ่นล่ะพี่น้องเครื่อง กำลังเดินทางกันไปพี่น้อง พาพี่น้องย่างส้มเนาะ ชมบรรยากาศปะ พี่น้องมานี่จะพาไปชมเนาะนะครับเนาะภายในนะครับปะ
ไปไปกันครับ
นี่เป็น ภายในนะครับพี่น้อง พาพี่น้องชมแต่ว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดสีใหม่ เก็บสีใหม่เรียบร้อยเนาะเพราะว่า
สวยงาม แม่นครับ
ไอ้เก่ามันก็ มาอย่างมา นี่ภายในพี่น้อง
โดดลมเหมือนกัน
โดดลงมา โดนผมไม่ลง
อืม
ผมไม่ลงโดดลงโดดลงไปนี่ตายแท้เลย
นี่ <laughs> ไม่ได้ถือลมพร้อมเนาะสมัย สมัยสมัยนักเรียนก็โดดดูแม่นบ่
แม่น เป็นเครื่องไอ้ สี่ร้อยยี่สิบสามพี่น้องนี่ปลดประจำการแล้วที่ผมบอกต้นคลิปเนาะนะครับเป็น สมัยสงครามหนึ่งหรือสองอันนี้วะ
สอง
อาจจะสองเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเขา อันนี้น่าจะเป็นสมัยสงครามน่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับพี่น้องหรือหนึ่งผมก็ถ้าบอกผิดไปก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องบนหนึ่งกับสองนี่แหละพี่น้องสมัยสงครามเนาะ
แม่นสองครับสองสองกันล่ะ
แม่น น่าจะสองนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่ากัน คุณ ฝั่งผมก็จะเป็นเครื่องพาณิชย์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับพาณิชย์
พาณิชย์เออ อยู่ จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเป็นสนามบินนานาชาติเนาะ
แม่น แม่นครับ
เครื่องกำลังจะขึ้นพอดีพี่น้อง
จะซูมให้เบิ่งนะครับเนาะ
เวลาขึ้น เวลาขึ้นเครื่องก็จะปิ้วบรรยากาศดีนะครับพี่น้องเป็น เพิ่นใส่ รันเวย์ รวมกับ ไอ้ก็มีดีเบตเนาะเพราะว่ารันเวย์เดียวกันนะครับ
แม่นครับรวมกัน เครื่องนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็น วี เจ็ด ครับ
แม่นนะครับก็ง่ายๆกับใส่เส้นทางขึ้นลงอันเดียวกันนะครับบอกภาษาบ้านๆเขาเนาะ
เออ แม่นครับ ใส่รวมกัน
แม่นใส่รวมกัน
ตามจริงก็เป็นของ
ของเราแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นมาเซาเหมือนเหมือนเซาหรือเปล่าวะเหมือนเนาะ
นี่แหละเออแม่นครับ เขาใส่รวม เขาใช้ร่วม
ใช้รวมนะครับ
นะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศ ข้างในนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องเพราะว่า มันเป็นเครื่องบินปลดประจำการคือว่าเนาะ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ
นี่แหละพี่น้อง
รอบๆเนาะ
บรรยากาศข้างในนะครับเก็บสีใหม่แน่นะครับมันก็
อืม
เปลี่ยนไปกเก่าจักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า บ่ได้ใส่ ใช้งานมาโดนเนาะนะครับพี่น้องมันก็เก่าแน่ซึกร้อนแน่ก็ต้องซ่อมแซมก็บ่ได้ซ่อมแซมหยังหรอกพี่น้องแค่เก็บสีใหม่นะครับ
ท่อแอร์นี่ เย็นบ่ครับเนี่ย
โอ้ย แอร์กีดินี่
<laughs>
นี่เข้ามาต้องมานั่งนี่แล้วก็ใส่ เตรียมตัวโดดลมพี่น้อง
เนาะ คันว่าคันว่าคันว่าคันไม่ลมนี่อารมณ์นี่ได้ปะ
ฮะ
ลมกันฝนเนี่ยปะ
มันก็ฝนมันจะฟื้นวืบไปแล้ว
<laughs>
ฟื้นวืบเหมือนกันทุกคนกันเลย เปิดเพลงธรณีกันเสียงขาโลด
เออ อ่ะ
เออบรรยากาศภายในนะครับพี่น้อง
อ้อม
แต่ก่อนมันก็จะเป็นกระจกใสๆนะมันก็จะ
แม่นครับ
ดัดแปลงเป็นคือจะบอดยังมาใส่นะครับพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดให้มันเป็นตะเบิงจักหน่อยนะเวลาวันเด็กหรือว่าวันหยังจังซี่เด็กหน่อยเพิ่นก็มาทัศนศึกษา ถ่ายรูปเบิ่งเครื่องบินประมาณนี้นะครับเพิ่นก็สิ
แม่นแม่น
เบิ่งเครื่องพวกเก็บหาแน่นะครับ
เพิ่นก็มาดูเลยเนาะ
แม่นมาดู
นักศึกษามาเบิ่งดู
โอ้มาทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละ
อาทิตย์หนึ่งกับสองสามมื้อเนาะ
แม่นสองสามมื้อมา
เอ้า
ไปพาพี่น้องไปเบิ่ง เวลาไปน้องพาพี่น้องไปขับเครื่องบิน
ไปกำตัน
ว่าสิเป็นจังไดไปย่างกันเลย
ผู้ใดผู้ใดเป็นกัปตัน อันบ้านนอกเป็นกัปตันนะครับเด้อ
เจ้าเป็นผู้ซอยบ่
ได้ผู้ซอยยังก็เสริมน้ำ
ผู้ซอยเสิร์ฟน้ำผู้ซอยเสิร์ฟน้ำย่างกันมา
โอเคครับ ได้ครับไป เดี๋ยวขอหยัด
บ่
พาไปเบิ่งข้างในกัน
ย่างกันมาเลยไม่ต้องไม่ต้องกดดอก
อึ๊บ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวครับขอหยัดไทย
นะ
บรรยากาศกันอ่ะ นี่กัปตันคือโอ้ย คือนะครับเนาะ
แนวนี้พูกัน
เออ
พูไปเสียงเสียงดังพี่น้องต้องใส่แนวขอบหู
อืม
ไป
ไป
ให้ขึ้นมา
เดี๋ยวเอ่อเรียกว่าบาบาน่ากะวิธีเป็นผู้ซอยนะครับเนาะนี่ครับ
ให้ขึ้นมา ซอย
เป็นผู้ซอยกัปตันนะครับวันนี้ขออยากเป็นอ่า
ครับสองคนพี่น้องมื้อนี้
ขออยากเป็น ผู้ซอยกัปตันนะครับเด้อ
แม่น
ครับ
อุปกรณ์ภายในแต่ว่า เพิ่นก็บ่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
คือว่าพี่น้องบางอย่างก็บ่ครบดอกแต่ว่า ก็พอได้เบิ่งนะครับเวลา
อืม
เอาเบิ่งไผอยากเห็นเนาะนะครับก็ ถ้าผมบ่ได้เฮ็ดงานอยู่นี่ผมก็บ่เห็นดอกพี่น้อง <laughs> ก็สิอยากเบิ่งเนาะคือมาใหม่ๆก็อยากเบิ่งอยากเบิ่งจังซี่นะครับ
แม่น บ่มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้เบิ่งเนาะ
มีโอกาสได้เบิ่งเนาะ
เฮาเป็นเด็กน้อยคือเขาเนาะจะมาเบิ่งเนาะ
แม่นแต่ก็อยากเบิ่งอยู่ผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ
อืม แม่น
ถ้าบ่เคยเห็นเด้
แม่นว่าแต่ก่อนก็อยากเบิ่งอยู่เด้
แม่นบ่ บ่เกี่ยวกับเด็กน้อยกับผู้ใหญ่ดอก
แม่น
ผู้ใหญ่ก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่เคยเบิ่งเนาะ
อืมนี่นี่ครับเอ่อเป็น
ก็เป็นประสบการณ์
เป็นอุปกรณ์
ตาเฮา
นะครับเนาะ
ถ้าไผอยากมาเบิ่งก็
ของนักบิน
แม่นถ้าไผอยากมาเบิ่งก็จังมามื้อวันเด็กเนาะเพิ่นสิจัดงานพี่น้อง
แม่นครับ
วันเด็กเพิ่นสิจัดงานน่าจะเป็นอาทิตย์ที่สองของเดือนนะครับมก
วันเด็กนี้จะเป็นจะเป็นลำจริงมาเลย
มกรา แม่ลำจริงแม่ที่จอทางหน้าไทยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ลำใหญ่เลย ครับ
จอบังเรือทางหน้าพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องจะเริ่มเดินนี่ครับนี่
แม่นนะครับ
ครับ
เครื่องบินกำลังขึ้นมันม่วนเนาะ
โอ้ครับมันกำลังขึ้น ท่านมานอกครับเนาะ อ๋อท่านอยู่ครับนี่ครับ
อ่าแม่นประมาณเครื่องบินกำลังขึ้นนะพี่น้องก็เพิ่งสิจอดเต็มลานนี่แหละเครื่องบินเอฟ
นี่ครับ
ห้า ที่ว่า ใส่การได้เนาะนะครับเพราะว่า พยายามว่าเบิ่งตรงมานะครับพี่น้องเพราะว่า
มามาพลาดได้ครับบ่มีบ่มีบ่มีมาปีนึงเหรอเด้งานเด็ก
ฮะ สามเอาสามแล้ว
สามปีบ่
ตั้งแต่โควิดหนูด้วย
เนาะแต่โควิดมันยกเลิกเนาะ
แม่นตั้งแต่โควิดก็บ่มีเลยพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยได้จัดงานเอาเครื่องบินมาโชว์
กัปตันครับ อันเครื่องฮ้อนนะครับอันอันลั่นเครื่องอันเปิดแอร์ได้บ่ครับ
แอกี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ผู้ซอยอัน
เนี่ยถ้ามาเจอได้ก็
ครับ
มาเบิ่งอาวุธสงครามพี่น้องพวกอาวุธสงครามขีปนาวุธพวกเพิ่นจะเอามาโชว์เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้ยิงโชว์
แม่นครับไม่โชว์นั่นโชว์นี่หลายหลายอย่างนะ
โชว์ปืนโชว์แบบ
อืมโชว์อืม
ระเบิดแบบระเบิดเครื่องบินเนาะเวลาใครอยากมาเบิ่งก็
แม่น
อาจจะมาเจอผมก็ได้พี่น้องเพราะว่าผมอยู่นี่ละพิกัด ซิงสา หมุนห้องเด็กหน่อยนะครับยามมากก็เห็นโดดมากก็ทักทายเดี๋ยวผมจะแจกขนม
พอแล้วครับอันมานอกนะครับเนาะ
เออเดี๋ยวแจกเตรียมเตรียมไข่เกี๊ยวไว้พี่น้อง
หาซื้อข้าวขี้เกียจแจกเขาละสองสามหน่วยนี่บ่
เอามันคนหลายเนาะ
บ่ได้อม อืมคนเขาหลายก็ว่าเอา
คนหลาย
เอาเอาเอา
เอาไปทีละลึก
ที่ระลึกนะครับเนาะเออ
แมน
ของอันบ้านนอกเด้อสินะ
เออ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องเข้ากับมากันสองคนมื้อนี้กับโบลีนี่แหละ
ครับ
นี่
สวัสดีครับนี่ครับผมวันนี้จะเป็นขออยากเป็นผู้ซอยกำตันนะครับ
เออ
อ่าซอยเสริมน้ำ
ซอยเสิร์ฟน้ำ
นะครับ
เอาน้ำให้ กัปตันกินหน่อย
น้ำน้ำนะครับเอาน้ำคือป่ะครับเออกับ
เออ โอ้ย คือคือ
กับโอ้พวกเราก็อยากกินนี่นะครับเนาะน้ำกินนี่
เออ
นะครับ
เออฝันไปก่อน
ตอนนี้ก่อนนะครับเนาะ
ผมมีค่าเธอไปเรียนหรอก
เนาะเท่ากับเป็นสร้างพ่อ ครับ
<laughs> ขึ้นสำเร็จก็เอาไม่พอมีแห้ง
คนหนึ่งเพื่อมีแห้งเหรอครับ
ก็
ได้ครับได้จับได้ใบพ่อเหรอครับสมัย
ถ่าถ่ายอยู่เครื่องก็พอแล้ว บ่ได้ครับกันอยู่เอาเถอะเนาะ
มาครับไปพี่น้องเข้า
ไปลงไปปะ
ไปโอ้ห่อนแห้ง
เริ่มห่อนแล้ว
นะครับ
อ่ะ
ไป
เตือ
ไปถึงไหนครับเดี๋ยวให้กำตันลงไปก่อนครับคุณ
กล่อง กล่องมันก็สั่นแน่เลยพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะ
ครับผม
เตือมันบิงบิงมันบิง
โอ้ ระบบแอร์ก็เย็นดีเนาะ
ระบบแอร์สุดยอดพี่น้องแอร์กี พี่น้องลงข้าง
ไป
นี่พี่น้อง
นี่ครับ
ยาวเพื่อฟังผมถ่ายถ่ายมาพี่นะ
นี่ครับพ่อพี่น้องนะร้านนี้นะครับที่เป็นร้านเอ่อจัดวันงานวันเด็กเฮานี่ครับ
เออก็ข้างๆมา
ครับ
เอ้พี่น้อง ไปยัง
นี่ครับ
เป็นด่านหนาเนาะ
แม่นครับด้านหน้า
มันเห็นเห็นเบิดบ่
เห็นก็เห็นหมดอยู่
เออโอเคเนาะ
ไป
ถ้าพี่น้องบรรยากาศประมาณนี้แหละใครอยากมาเบิ่งจังมาเบิ่งของจริงนะครับ นี่เป็น บรรยากาศพี่น้อง แบบง่ายๆนะครับ
ขออนุญาตนะครับด้วยสีสั้นนิดนึงครับพยายามนิ่งนะที่สุดแล้วครับผม
<laughs> เมื่อกล่องกันนิ่งๆเอาบ่
แม่นครับ บ่กล้าบ่กล้ายังแห้ง
ทางขึ้นก็มีหลายทางพี่น้อง ก็ได้ขึ้นได้ลงนะก็ได้โดดร่มนะครับ
โอ้ลำบากไง
ไปยังไหม
ไปไป
ลองเช็ดบนตัว
เบิ่งให้มันทั่วถึงนะครับเนาะ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังไงครับพี่ ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วครับพี่น้องก็ ถ้าอยากมาเบิ่งก็จัง มาวันเด็กคือว่านะครับ คลิปนี้เฮาสองคนก็เอาไว้สั้นนี้นะครับพี่น้องสวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย